สวัสดีครับครรคิต คนภูเวียงครับ สวัสดียามแลง กินข้าวคือเก่าแล้วครับ พี่น้องกินข้าวแลง มื้อนี้ก็สิมีครับ มีแกงไก่ใส่บักฟัก กับตำถั่ว
จะห่อนก็ฟัง
ขั่วกุ้งพี่น้อง มาเด้อครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม ครับพี่น้องขั่วกุ้ง3เมนูครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องมากินข้าวครับผม
อ๋อเป็นส่วนหมดตัว
โอ้ยกล่อง
เห็นใกล้ก็เราจะเอาไปไหน
ครับพี่น้องกุ้งกัวครับเนี่ย
จะสิลงนี่ยังดีแล้วฮะ
กุ้งไง
อยากกินยังไงกินอะไรจินตนาการไปเลย
ตำถั่วครับ แกงไก่ไก่บ้านนะครับเนี่ย
โอ้ยนี่เป็นจะแสบนี่
ไก่บ้านของแท้เลยครับ
เร็วๆเร็ว ต้นน้ำด้วยต้นน้ำ เปิดน้ำไป
แกงฟัก บักฟักบ้านเฮา มาครับพี่น้องมากินข้าว แลงพี่น้องสดร้อนๆตำถั่วเผ็ดๆ
บัว แค่คือหมู ใช่ไหมสามจานนี่นะ เบคอน
หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องมื้อเนี่ย ได้กินข้าวถุงครับ อันนี้ข้าวเหนียวหนึ่ง กินแซ่บกว่าข้าวถุงอยู่เนี่ย
กระดาษนัว เป็นกุ้งมังกรไหมอ่ะกุ้งมังกร
ไม่ถุงว่ะ
โอ้ยเรื่องนั้น
เปิดฝาออกเลย
ต้องไปขางเขาของ
เออ จก
พวกนี้มันก็อยู่ข้างหม้อ
จกมันถือก็
แกงฟักใส่ไก่บ้านพี่น้องสดร้อนๆ
ไอ้จกตังเลย
ไม่สดร้อนๆเย็นละ
มันบ่เอาตาบักพี่ออก มาฝากส่วนบักฝากเลย เอา
จิว ตำบักถั่วถั่วอ่อนถ้าบักถั่วตำบักถั่วนี่ต้องให้มันแบบแก่จังหน่อย ตำให้มันแตกกว่านะ
มัน
มันยาง
เป็น
ไม่ไปว่าบ่เปิดเด้อ
มามาครับ
ไม่ไปว่าบ่เปิดเด้อ
ขั่วกุ้งกินกับตำถั่วพี่น้อง
ตั้งใจเฮ็ดให้ยังไง อันนี้เสียงตั้งใจเชียน รวมใจสามัคคีเคียนเลยค่ะ เชียนลงใหม่พักเล็กแล้ว พักเล็กแล้วแนว ใช่หนังของ
ถ้ามันมีผักขี้เหล็กเนี่ยโอ้ยเว้ยร่อนเลย หาตัวใกล้พี่น้อง
พอนางเบิร์ดกับบ่เห็นสนใจสีเล็กแล้ว
ที่หนังมันกินนะ ดูเห็นจริงอ่ะ
ผู้ใดไปถอนได้เลยจริงหรอกครับ ฟังมันเป็น
เอาแรงพี่น้อง
มันไม่ฤทธิ์เย็น แล้วตอนนี้มันคือหอนแท้
แต่ต้องสดเป่ากันได้ครับพี่น้อง
จะเป่าเด้อ
แต่ว่าตอนนี้มันคือหอน
แกงฟักไก่ๆเนี่ย ฟักเนี่ยมันนี่อมความร้อนนะครับ
มันมีเย็นเดี๋ยวลง
มันมีเย็นเลย ของเขา ผักสวนนี้ผลเนี่ย สวนนี้ผลไม่ถูกอย่าง
เอาบักอือมาแกง
ไปแบบนี้เราจะโพส
ไก่เราใหญ่ท่านบ่
น่าจะโพสมันให้บอกที่พวกวันใดๆให้ได้เรื่องของหวาน
เออ แถมของหวานบูดเร็วอีกต้องเป่ากิน
ต้องปรับกิน
เหนียว
ไปเป็นเอาน้องใหม่ ตอนนี้อายุไรไม่มี
เราก็ไม่อยู่ไรมีอะไรมาพัดจะถูก
เออนะครับเอาหน้าไม้ของครับ
น้องใหม่อายุไร ไร่พื้นที่10 ไร่
อืม แต่ว่าน่าเบื่อ
ปลูกไว้จะบ่ได้ปลูกอย่างอื่นเลยสิ
พอยังพอเป็นบันไดเรื่องเขาตัดสองประกันเรื่องดอกไม้โทรมา
อืม
แต่ไปอยู่โรงพัก
รุ่นนี้แต่ก่อนเนี่ยแถวเทียนทะเลครับ
แต่
ถ้าเพิ่นบ่ห้ามนี่ไปว่านเอาได้ครับรุ่น
10 โมงเช้า ยันบ่าย 3
อืม
นี้เขาเจ้าห้ามแล้วพี่น้อง บ่ให้ไปว่าน
ศูนย์หนัก บางห้องจินตนาการว่าห้องยางคือพิกซี่
เออ
โทษไป ผู้ข่อยอยู่โรงพักนี่เขาตอบว่าได้กินอยู่ เอากันนะ
ต้องกลับบ้านเธอนะ
เออเรียกว่านั่นแหละไปเจรจาเรื่องประกันดอกไม้ ที่แรก ที่แรกกัน คนประกาศฟังก็ประกันนั่นละ บัดนี้แม่ป้าเราก็ได้ออกพรรษา
ขอพระเดินเดินเดินหนา
ยำได้เบิดเปลือกพี่น้องมันกรอบ <laughs> กรอบกรอบ
เรื่องเดินหน้า
ตอนไก่ไหลเลย ตอนเป็นตอนเลย เพื่อนครับบักใหญ่เลย
ที่เป็นตอนตัวเจ้าสับเป็นตอน
ครับบักใหญ่เลยเด้
เจ้าก็บอกแปลกเนาะ เอาตัวนี้เนี่ยอันไปแห่
แล้วร้อน
ไก่จอย
ก็ดึง
ถ้าเราไปเห็น
เป็นเนื้อเลย
อืม
โอ้ตู้เย็นนี่ใช้ได้ปะ ในสภาพเนี่ย
คันน็อกแข็งแล้วมันก็ ปีหน้าก็บ่หมดบ่เนาะ
เป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แต่ปลาที่เจ้าทอดมื้อนั้นก็ ได้รุ่นแรกเลยรุ่นแรกที่จะไปที่แรกเลย
แต่
ปลาที่เจ้าทอดมัน
ยังสภาพ ใช้ได้เลย มันบ่จับน้ำแข็งครับ
ว่าเอาอันนี้ไปนี่ก็ใหม่ก็สิเต็มกระบะไปบ่ได้ ย้านฝนตก ไปเห็นซื้อกันมาปลา
แล้วก็ซื้อแมว
บ่ซื้อหรอกเสียดายเงิน
เออ โอเคคุยกัน แล้วคุณเดินซื้อตู้เย็นจะตู้
มันสิกินนะ
ว่าเอาตู้เย็นซะหน่อย
มันอยากจะ มันบิน มันจะใส่อะไรแล้วมันไม่ค่อยได้ใส่กันหรอก
ครับพี่น้อง กินข้าวแลงมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ได้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม
ทางตามหมา